ทอดแล้วครับไม้แกนเดียวด้ามที่ 4พอดีลูกค้าขอใช้ป้าย ของตัวเองนะครับ แถมจะมี birthday ลูกชายข้างล่างสุดด้วย นะครับ อันนี้เป็นสีจำปาดำด่าง นะครับ เข้างานตามแบบฉบับของนาโนคิว เห็นไส้เห็นพุงทะลุปูโป่ง นะครับแกนเดียวโดยแท้จริง นะครับ reflector ครับ ด้ามนี้ด้านมีสวยมาก เป็นสามสอน ปลายตะเกียบ หลังจะเป็นท้องโล่ง ขาววอกยันโคลน นะครับเส้นข้างตรงสวยแกร่ง ลูกค้าบอก พี่เลือกให้ผมเลยไม้ปลายของพี่ผมให้พี่เลือกผมก็เลยเลือกมาแบบนี้แหละ นะครับเดี๋ยวจัดส่งวันนี้ไม่ได้จัดส่งนะครับ ลูกค้ามารับเองถึงหน้าบ้าน มาจากดอนเมือง นะครับ ขอบคุณครับเรื่องแสง แน่นอนที่สุด ขอบคุณครับ